Asskyly Vlog สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวคาเฟ่ศาลายากันค่ะ คาเฟ่แรกชาวาคาเฟ่นะคะ ตามเข้ามาเลยทุกคน
ที่ร้านจะมีเมนูชานะคะนำชาต่างๆมาทำเป็นเครื่องดื่ม
และเราก็เลือกเป็นชาเขียวเหมือนเดิมเลยจ้า
อันนี้มันต่างกันไงอ่ะ
ตัวนี้จะเป็นชาเขียว
Wow.
green tea ค่ะ ต่างกับใช้ชาคนละตัวกับอันนี้แต่ว่าเป็นผลไม้ตัวเดียวกันค่ะใช่มันจะเข้มกว่าค่ะรสชาติมันจะแบบเข้มข้นแล้วก็ติดฝาด
มันเข้มไหม
ตอนที่เรามาเขาก็เพิ่งจะเปิดร้านนะคะ ก็เลยยังไม่ค่อยมีลูกค้านะทุกคน
เป็นชาเขียวนมไง อันนี้เป็นชาเขียวแล้วก็เลมอนนะทุกคน อันนี้เป็นชาไทย
เราสั่งเป็นชาเขียวหวานน้อยแล้วก็มีไข่มุกด้วยค่ะ ก็คือชาเขียวของเขาหอมอร่อยแล้วก็กลมกล่อมมากเลย
มาแล้ว
แล้วเราก็ไม่ลืมที่จะสั่งคุกกี้มากินกับชาเขียวด้วยจ้า
มาก
น้องก็คือน่ารักมากเลยทุกคน
ขอบคุณค่ะ
น้องมีตาด้วยอร่อยด้วยจ้า
นี่คุกกี้น่ากินมากทุกคน
ไปต่อที่คาเฟ่ที่2 อากาศร้อนๆแบบนี้ต้องมาหากินบิงซูกันค่ะ
แล้วมีกาแฟให้ฉันกิน
ร้านเขากว้างขวางมีที่นั่งเยอะแยะเลยค่ะ แล้วก็ยังมีมุมถ่ายรูปน่ารักน่ารักเยอะแยะเลยด้วย
หอมมากเลยอ่ะ
ร้านนี้เราก็สั่งเป็นชาผลไม้ไว้กินกับบิงซูค่ะ บิงซูมาแล้ว
มาแล้วทุกคนบิงซูอันนี้เป็นสตรอเบอรี่นะ
เย้ น่ากินไหมทุกคนเราเลือกเป็นบิงซูสตรอเบอรี่นะคะวันนี้
น่ากินมาก ก็มีเป็น สตรอเบอรี่แล้วก็นมข้นให้ด้วย เดี๋ยวมากินด้วยกันนะทุกคน
ราดลงเลยเหรอ
ราดลงเลย
เทน้ำใส่ ราดดีกว่า ไม่ไว้ใจตัวเอง
ว้าวโอ้
ลงข้างล่างจ้า
ไม่เป็นไร
บิงซูสตรอเบอรี่ อร่อยหวานเย็นชื่นใจมากเลยค่ะ มากินด้วยกันนะทุกคน
ตื่น ใช่ ตื่น ชอบที่เป็นนมนะ สตรอเบอรี่ตัดเลี่ยน นี่ไงนมข้นหวานก็มี
หวานไป
กินเฉย
สีหน้าของคนที่ได้กินของอร่อยที่ชอบก็จะมีความสุขแบบนี้ล่ะค่ะ
อืม
กินได้
กินได้
<laughs> ทุกคนกินได้ ไม่ใช่คลิปมันเป็นแบบ ธรรมชาติ หวานคือที่สุดอะ
หวานไปว่ะ
ต้องมีแยมตัดเลี่ยน
เออ
เพื่อชอบ
อุ๊ย ชอบ มันชอบเปรี้ยวอยู่แล้วไง